ฟังเสียงเพลงอายบรรเลงเสียงแววแผ่วหู เด้อคอนคอนน้องคงนอนเสียงโกนสู้สู้เสียงเพลงที่ดังเข้าหูน้องคงไม่รู้น้องคงไม่ฟัง ยิ่งหลายลิ้นขันบ่จริงตัวไว้คือว่า สั่งเป็นหยังบ่บอกน้องอย่ามาหลอกให้อายเพ้อคลั่งหลอกลวงหลอกลวงเฮ็ดหยังหลอกเฮ็ดหยังแล้วหลอกไปหลอกไป กรูกรู เชิบๆสำบายดีพี่บายหัวพ่อแม่พี่น้อง ฉีดวัคซีนมาแล้วเกือบตายพ่อแม่พี่น้องลงแดงเกือบตายปโลงโป่งชึง ว่าสิไล่สดกันไล่บ่ได้ ข้างห้องเพิ่นมาอยู่ใหม่มีลูกน้อยนำเสียงดังบ่ได้บัดนี้เฮ็ดจังใดบัดนี้ ไล่สดแบบละครใบบ่ปโลงโป่งชึง ดอกเข็มกับบานแล้วพ่อแม่พี่น้องเสียดายเนาะเป็นตาไปเหน็บหูให้ พุ่นนะพวงชมพู่ก็มี เอาบ่ถึงว่าสิเอาไปกินกับป่น เดี๋ยวมื้อแลงก่อน อันนี้ต้นพวงชมพูนะครับ เอาดอกไปลวกกินกับป่นแซ่บมากเป็นยาระงับประสาทด้วยนะครับใครนอนไม่หลับมาเอาไปกินเด้อ กุหลาบกำลังงามมาจูไม่จีพ่อแม่พี่น้อง มาท่านบานเฮากระตูมตูม มีกระต้นบักตูมยอดบักตูมเด็ดไปกินเบิ่ล่ะ กำลังออกยอด อาณาจักรสวนต้าวเงาะนะครับ ต้นบักกรูด นี่อันนี้แปะตำปรึงติดแล้วนะครับต้นแปะตำปรึง ก็มีโปยเซียน นี่กะเพราพ่อแม่พี่น้อง กำลังใหญ่ต้องลบแดดได้พวกนี้ถ้าบ่ลบมันตาย ชมสวนแล้วแล้วมากินข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ ได้ป่น ซื้อปลาทะเลทอดมามาป่นอีกตามเคยพ่อแม่พี่น้องแนะนำผัก ผักตำลึงลวก กะหล่ำลวก อันนี้ก็คือแปะตำปรึง อันนี้ยอดใบมันปู อันนี้ก็ ยอดมะตูมนี่ผักกระถินหรือผักกระเฉดนะครับอันนี้ผักแพรวนำนะครับบักพริกโอ้ แซ่บมากกินฮอดแรงพ่อแม่พี่น้อง ใส่คำหนึ่งก่อนลวกเหล่าผักแพรว บักพริกดิบอืมคักขนาดนี้ อืม ยอดบักตูมส้มๆเป็นยา วันเสาร์นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง มันสิร้อยขึ้นไล่สดอยู่ ยักทุ่มหนึ่ง เฝ้าขึ้นเฝ้าลง เอาโทรศัพท์มาแนบ โทรศัพท์อีกตัวหนึ่งเอาไม่ต้องเปิดเสียงดัง <coughs> อยากออกกำลังกายอยากหาวมาถามมาเบิ่งเด้อ สิแต่งตัวจังใดบัดเนี่ย ขอบริจาคนะครับซอเขียนคิว ลิปสติก มัสคาร่า แป้งพับปลงโปงชิง แป้งพับเนี่ยว่ามือสั่น <laughs> ผลการเคียงจากการฉีดวัคซีนพ่อแม่วัคซีนโอ้ยวัคซีน มือสั่นครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายคิดฮอดทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ